ว่าหลวงพ่อทำไมไม่สร้างสร้างแล้วไม่เสร็จตัวอย่างไป ทำไมจะต้องแบ่งเงินตรงนั้นไปใส่ตรงนี้แบ่งเงินไปใส่ตรงนั้น
วิทยาวงศาสวัสดีครับ
พาการอธิษฐานสั่งสั่งให้เสร็จก่อนแต่ที่แรกก็จะสั่งสองถางไปที่
ทุกสาธุ นี่เด้อมาแรงเด้อ
ผมพอไปขับรถที่เราหมด ผมขับรถเราหมด
เลาเกิดพร้อมหมู่ลูกนี่เด้อ ปู่ทองโต
คนหารนี่นะ
ส่ำกันกับหมู่ลูกเลาบ่ทันได้เฒ่า
ไปแล้วนะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยละย้ายหอมมันมันหนาวมันจะตายไปกัน
เนาะมันหนาวแรงเนาะปู่ปีหมู่เราไปอั่นบวงสรวงเนาะ
หนาวครับ อ่า
ปฏิบัติ
ปีนั้นผู้หน้าก็สวยจน
พู้นวัด อั่น ปู่ทองโตอยู่หนองแสงพู้นน่ะ
แดงเหรอ
อยู่เทิงภูพู้น
น้องแสงเนี่ย น้องแสงเนี่ย
แม่นหนองแสงบ้านแถวบ้านหมู่เจ้า
ก็ผมไม่อยากเอาไปนะ
มาต้องเสียง
เลยหนองแสงเข้าไปในภูแหมบ่ไกลเดะ
ผมจัดงานวันเกิดเพิ่นวันที่หาธันวาน่ะ
อ๋ออยู่ไป
โอ้ เออเลาอยู่
โอ้
ธันวาวันเกิดเพิ่น
อั่นขอนแก่นเนาะ ข้อยลืมคาว
ไปก็ว่าอยู่
ปี
มันจัดผม
ปีที่
ผม
ผมแต่ว่าผมไปอยู่แล้วท่านจัด
พูดถึงอยู่ บัดจ่าผู้อยู่ลงเสียงคนประเทศอยู่ไหม
เพิ่นจัดแล้ว ถ่ายทอด
เนี่ยครับน้องแสง
เออแถวผู้ไปผู้ นั่นล่ะผู้ปล่อยล่ม
เลยไปแหน่ ล่วงไปอีกจักหน่อยก็เป็นอั่น
ครับทุกท่านนะครับวันนี้รอนะครับรอรอ
วัดปู่ทันใจ
วัดผู้ตั้งใจ
รอ
เลยไปอีกเลยของเลาไป
ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเกษมชัยใจเกินร้อยเกษมชัยนำโชควันนี้เราบุญนำโชคฝากนะครับ
บ่มาดอก
เป็นสวดมนต์นะครับเด้อนี่บอกสวดมนต์สุดานะครับนะครับ
อิหยังอะ
มันมันปากบ่ต้องเสีย
พุทโธพุทโธครับ
ปากบ่ต้องเป็นจังซี่
วันนี้อยากจะมาสร้างองค์พระพระองค์ใหญ่ครับ ความสูงสามเมตร
เพิ่นก็เจ้าถ่ายรูปเก่งเก่งมาก มาก มากอยู่ว่าอย่ามานั่งถ่ายคนปฏิบัติธรรมอยู่นี่มันนี้ไปหาถ่ายอยู่ทำไม
บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศดีมากเลยตอนค่ำนะครับบรรยากาศค่ำ
มีทั้งที่เย็นอยู่พี่น้องเย็นดีอยู่บ่ร้อนปานใด
ท้องฟ้านะครับท้องฟ้าสวยงามมากแล้วก็มีน้ำ
แต่ญาติลีฟ้าเหลี่ยมขึ้นนี่
แม่นอยู่ศาลาร้อนเด้แม่
นะครับ น้ำเปล่าด้วยพี่ดอกน้ำเปล่าก็ได้โอ้ยสวยงามนะ
ต้องเปิดพัดลมนี่จั่งอยู่ได้อยู่ทางใต้ทางนี้มันขึ้นสูงลมมัน
แต่ว่ากลับมาสิยุ่งกันเลย
คันลมมาก็บ่ปานใดเมื่อคืนขึ้นมาอยู่นำปู่สองทุ่ม
เออมัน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 มีภูเขาบังไว้
แม่นเป็นลมเย็นบ่มียุงปานใด
ภูเขาบังไว้ นั่นล่ะคันผู้ใดว่าอีแม่กับเบิ่งเด้อเพิ่นสร้างพระยันบ่ได้ท่วมหลวงพ่อใหญ่
จ้า
หลวงพ่อใหญ่ท่านก็มีดูแลอยู่ในพระอุโบสถของท่าน
จ้า
ตรงนี้ก็เอาไว้ให้ลูกกราบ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 มากราบมาไหว้เราจะกราบตรงไหนก็ได้มันเป็นตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด
อืม
นะ
จ้า
กราบหลวงพ่อใหญ่แล้วก็ขึ้นกราบมัดกราบหลวงพ่อใหญ่ขึ้นที่ก็ไม่เป็นไร
นี่นะปู จ้า
นะมันอยู่น้ำใจคนเฮา
จ้า
ถ้าใจคนเฮาใสสะอาดแล้วทำอะไรมันก็จะสะอาดไปหมด ถ้าใจเคียงเครื่องเครื่องเบิดล่ะ ก็คือจัง อาแปะกับอาโกนะอาแปะกับอาโกมนพระใจพระใส่ซองพระคนละครึ่ง
แม่นอยู่ปู
ไอ้ยังพระก็นะอายุวัฒโกธนวัฒโกเอียกมิตาอาโกอาโกแท้
สวยงามครับสวยงาม
อาแปะว่าให้พระ
เออ
ทำไมจะมีแต่อาโกอาโกอาแปะทำไมไม่มีนะพูดให้อาแปะมั่งสิ
เออ
พระเพิ่นก็ได้จำใจอายุวัฒแปะธนวัฒแปะ เพราะว่าอากัวกับอาแปะเป็นผู้นิมนต์พระใส่ซองพระสำคัญ ว่าน่ะทำให้มีอาแปะบ้าง
พัฒนากับทางกัน
อายุวัตโกธนวัตโกศีลวัตโกยัสวัตโกพนวัตโกอาแปะแล้วเลยเครียด
จ้า
พระเพิ่งเลยตั้งขึ้นได้ไหมวะพระเพิ่งเลยสวดให้ได้อีกอายุวัตแปะธนวัตแปะศีลวัตแปะ
เสียดายเก้าอี้เนาะแม่เนาะอืม
เป็นขั้นเดียวเนี่ยแค่นี้เดียวเลยมั้งเนี่ย
มีเก้าอี้มานั่งคือสิมีแรง
คนที่เขาบอกเข้าใจในหลักธรรมะ
จ้าแม่นยกปูแม่นจังว่าผู้ขาถามนั่นล่ะ
เอามันคือบินมาไกลแต่บัดนี้
ก็สิบ่
ก็
อิหยัง
นักปานใดนั่นล่ะ
เป็นอย่างเด้ออีแม่
ง่วง
ไปบ่ ไม่เป็นไรนะ รอดแม่งมากบ่ล่ะ
อวัตติโกนะเทวตโกนะอวัตแปะตะโก
เอามาลองรู้สิแจ้งบ่
เฮ็ดทางพญายแล้วล่ะว่าเฮ็ดหมองเขามาลอยกระทง
แม่น
เฮ็ดหมองเขาลอยกระทง
มาก
หัวขนาด
ปีตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดกระทงสายเอาบักโป๊พร้าวเนาะแม่เนาะ ปีอั่นปีอั่นป้าแต๋วเป็นนั่นเป็นนางนพมาศแหม
เนี่ยจ้างว่า
กระทงสายแหมโอ๊ย อย่างงามเลย ไหลไปนำหมู่นี้แหล้วเอากระโปบัดนี้
ว่า เฮ็ดนี่พระใหญ่แล้วเฮ็ดหมองลอยกระทงหาลอยกระทง
มันจื้อได้หมดทุกอย่างเนาะ
เอาไปยังสิจื่อบ่ได้ ข้อยก็ขึ้นไปขี่ชิงช้าสวรรค์แม่ยายแต๋วก็เป็นนางนพมาศข้อยก็ไปแล่นนำก้นเอื้อยจนว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตก <laughs> จำได้หมดล่ะ น้ำท่วมนี่ข้อยก็จำได้ติดติดสมองติดตาข้อยหมดซุอย่าง
มีขอไฟอยู่หันน้ำมัน
น้ำมันทะลักเข้ามาหมด
ไหลเข้าไปพุ่นทางศาลาเขา
เพิ่นเฮ็ดอั่นกระทงใหญ่ใหญ่กระทงถวายใหญ่ใหญ่เฮ็ดเป็นอันนั้น
มานี่
ปล่อยลงไปโว
มาอั่น ใหม่ๆแม่ตู่
้ยอย่างงาม
เพิ่นลงเล่นน้ำเป็นเด็กน้อยขี่ควายหลังควายแม่จนควายหมูบแหม
อืม
เกี่ยวกัน
ตะกี้มัน
ปูดปาดปูดปาดอยู่อยู่จ้องนี่
แม่น แต่
มันน้ำนี่มันน้ำไปหมดเนาะ
มันเหลียวไปจนว่าฮอดตีนบ้านสวนมอนเนาะเป็นน้ำ
จนน้ำเพี้ยนยอมยอมเนาะควายย่านจนควายหมูบเละๆ
มันงามพร้อม นั่นแหล้ว
หากินง่ายแต่ก็
เทิงมันงามพร้อมแต่กี้
ตอนมองสาเลยก็
แต่กี้เราเหลียวไปจั่งซี้พู้นตีนบ้านสวนมอนกัก
เออมีแต่น้ำล่ะเฮาเดี๋ยวไป
รอบพี่น้องรอบ
บัว
ควายบัดทีนี้ลงน้ำไปพู้นแม่นขาวอากลากเนาะ
บัวขาวอากลากติ บักขนาดมันบักจับ
อัน ดอกบัวแหมบัวแดงบัวขาว
ไปก่อนพี่น้อง
เต็ม
เด้อ
เอามือไปซาวทางใต้ข้อยแฮ่งมักไปสอนเนาะ แต่น้อยน้อย
ออกมาสุ่มสาวๆกัน สาวสาว
ชมบรรยากาศคุณแม่แม่คุณยายยาย
สาว
อากาศดีโพดแล้วเนาะ
ท่านได้มาพี่น้องผู้เบา
บรรยากาศ ว่าฮอดพี่ก็คิดพ้อโลดแหล้ว
โพดแล้ว
ชมบรรยากาศท้องฟ้า ฝนกำลังจะตกครับ
ตะกี้ครูมันเนาะตัวเนาะเกี่ยวบักจับเนาะ
<laughs> เออเก็บบักจับ
ตะกี้
แม่ใหญ่เอาแต่ข้อยมา ไห้เทิงไห้เทิงมานำแม่ใหญ่เนาะอยากไปเล่นนำหมู่เนาะ เลาแต่เอาไปมาเลาก็เซาให้มาตั่วยาย
แม่แม่ยายทองล่าแล้วกี่กันกับพ่อใหญ่ตุ้ยเนาะตะกี้
อัน เป็นสาว
เจ้าของเป็นแม่สื่อบัดนี้
ลาว ตำลาวโคกละเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทจ้า
เออ
เก้าเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อตับเล่าเก้าเจ็ดศูนย์
หกมื้อนี่หกแพงอยู่เก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะมื้อนี้
เก้าเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเอาไปพิจารณาเบิ่ง
นี่ทำไมเออ
ตำลาวเก้าเจ็ดศูนย์เราทำแม่
เก้าเจ็ดศูนย์
นี่ผมเป็นยังกองว่าที่ที่ จักเดี๋ยวโอ้อ่อนบ่แล้วขึ้นมาขายเด้อ
อิหยังอะ
ไม่เอามาแล้ว
ยายว่าคือออกว่าเอามาก
บ่ซื้อแต่เล่นพุ่น
เป็นหลังแอบที่
ขยายแน่
จะได้สิบบาทตอนไหน สามตัวกับเอาพวกละเก้าร้อย เก้าร้อย
เก้าร้อยเจ็ดสิบ สิบคูณสิบ
กลับมาทุกโตมันบ่
รับทุกจักโต
มาหา
เว้ากันค่อยๆแหน่มันไลฟ์สด มันไลฟ์สดมันไลฟ์สด อืม
ไป
เขียนเอา
ลูกบ่เอาเรื่องเขียนมาลูก
เออตอนเขียน เราพิมพ์ให้เนี่ย
เขียน
เอาเขียน
ก็ได้พี่น้องเด้อ
ยายเขียนเอา
เอฟ ซี เอฟ ซี จ๋าที่ช่วยผมเอง
ไม่เขียนจ้ะ
เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี จ๋า
เป้ามันสิเดือดก้อนจะไปเบิ่งคักปานนั้นสิซื้อตัวใดก็ซื้อ
โอ้ยมันทันถึงเวลาดึก เอาจานโก้ส่งเลขให้ข่อยบ่น้อบัดนี้น้อ
จ้าเขียนให้ยาย
สาธุสาธุครับใช่ว่าการนอน
อะไร
ใช่ว่าการนอน
อะไรเพิ่นป้อม เพิ่นป้อม
การที่ผู้มาดึงขา